ในวันขึ้นเก้าค่ำเดือนสาม ปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด พระเจ้าเสือทรงเสด็จมาที่คลองโคกขาม ปากน้ำสาครบุรี ด้วยเรือพระที่นั่งเอกชัย โดยมีพันท้ายนรสิงห์เป็นนายท้ายเรือ
เฮ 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 ทางเมื่อ พระเจ้าเสือชา ประทับเรือ เอก ชัย ให้ ประพาส ชา ลาลาย ใครสำรวจพารานรสิงห์ เฮ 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 พันท้าย นรสิงห์ ถือไทยนิ่งระวังนาวา ให้ เอกชัย เข้าครองมา ล่วงถึงหน้าโค ขาม ตำบล เฮ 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 เฮ
ในระหว่างที่ขบวนเรือพระที่นั่ง ได้ลงมาถึงคลองโคกขาม ซึ่งมีสภาพคดเคี้ยว และเต็มไปด้วยกิ่งไม้นานาพันธุ์ อีกทั้งพันท้ายนรสิงห์ได้ทราบข่าวว่า มีฝ่ายกบฏส่องสุมกองกำลัง อยู่บริเวณคุ้งน้ำถัดไป พันท้ายนรสิงห์ จึงจำใจต้องทัดท้ายเรือพุ่งชนกิ่งไม้ เพื่อหยุดขบวนเรือพระที่นั่ง จนโขนเรือพระที่นั่งเอกชัย หักตกลงน้ำ
ขึ้นเรือ ระวังเอาขึ้นเรือ
เฮ้ย ไอ้พันหัว เกิดอะไรขึ้น มีใครเป็นอันใดหรือไม่
ขอเดชะ พระอาญาไม่พ้นเกล้า เกิดเหตุหัวเรือพระที่นั่งชนกับกิ่งไม้ใหญ่ ไม่มีผู้ใดเป็นอันตรายแต่อย่างใดไม่ มีแต่โขนเรือพระที่นั่งที่หักตกลงน้ำพระเจ้าค่ะ